สวัสดีค่ะ จากช่องอริยา Craft for You นะคะ วันนี้เราถักหมวกนะคะ หมวก อันนี้คือแบบ เอ อาร์ เอช ห้า นะคะ เอ อาร์ เอช ห้า นะคะ ของช่องอริยา Craft for You นะคะ ก็คือเป็นลายนี้ลายแบบนี้นะคะ นะคะ ตอนนี้เราถัก ก็คือเราลงมาแล้วนะคะ เราลงคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ เป็นคลิปเริ่มต้นนะคะ แถวที่หนึ่งถึงแถวที่สิบหกนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาต่อแถวที่สิบเจ็ดกันนะคะ ก็คือเรา ถักได้สิบหกแถวแล้วนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อแถวที่สิบหกแล้วด้วยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วต่อไปจะเป็นแถวที่สิบเจ็ดนะคะ แถวที่สิบเจ็ดเราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาค่ะ บนหลักที่หนึ่ง ควักธรรมดาบนหลักที่สอง ควักธรรมดาบนหลักที่สาม เราจะควักธรรมดานะคะ บนหลักทุกหลักไปเลยนะคะ จนครบแถวนะคะ แถวที่สิบเจ็ดนะคะ นี่นะคะ ควักธรรมดาค่ะ บนหลักถัดไป แล้วก็ควักธรรมดาบนหลักถัดไปนะคะ เรื่อยๆเลยนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ ควักธรรมดาไปเรื่อยๆนะคะ ไปจนครบแถวเลยนะคะ จนมาถึงหลักนี้นะคะ หลักสุดท้ายคือหลักนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวที่สิบแปดกันอีกทีหนึ่งค่ะ สำหรับแถวที่สิบเจ็ดก็ตามนี้เลยนะคะ ควักธรรมดาไปค่ะ ทุกบนหลักทุกหลักเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่ ตอนนี้นะคะ แถวที่สิบเจ็ดนะคะ เรามาถึงหลักสุดท้ายนะคะ ของแถวที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ เราก็จะมาเชื่อมต่อแถวที่สิบเจ็ดกันนะคะ ก็คือมาควักธรรมดาที่บนหลักที่เป็นหลักโซ่หลักนี้นะคะ ค่ะ และแบบนี้นะคะ อันนี้คือจบแถวที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สิบแปดนะคะ แถวที่สิบแปดเราจะเริ่มต้นที่โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าค่ะ พอสองคอค่ะ บนหลักที่หนึ่ง หลักนี้ หนึ่งหลัก พอสองคอค่ะ บนหลักที่สองค่ะ หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอบนหลักที่สามค่ะ หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะ บนหลักที่สี่ค่ะ หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะบนหลักที่ห้า หนึ่งหลักค่ะ เราจะพอสองคอนะคะ บนหลักทุกหลักเลยนะคะ พอสองคอนะคะทุกหลักไปเลยนะคะ จนมาถึงวนไปนะคะจนมาถึงหลักนี้นะคะหลักสุดท้ายคือหลักนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูแถวที่สิบเก้ากันอีกทีนึงนะคะสำหรับแถวที่สิบแปดนะคะก็ตามนี้เลยนะคะวนไปทุกหลักจนมาถึงหลักนี้นะคะแล้วเดี๋ยวมาดูแถวที่สิบเก้ากันค่ะ ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่ สิบแปดนะคะ สิบเจ็ด สิบแปดแถวที่สิบแปดนะคะเราเสร็จแล้วนะคะมาถึงหลักสุดท้ายนะคะเราก็จะเชื่อมต่อนะคะ ควักธรรมดาบนห่วงโซ่ห่วงแรกห่วงด้านบนสุดนะคะของหลักที่เป็นหลักโซ่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะต่อไปเป็นแถวที่สิบเก้านะคะแถวที่สิบเก้าโซ่ห้าค่ะสอง สาม สี่ ห้าค่ะโซ่ห้านะคะ พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าหลักที่หนึ่ง หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะคล้องจากด้านหน้าหลักที่สองค่ะหนึ่งหลักค่ะ พอสองคอค่ะคล้องจากด้านหลังค่ะคล้องจากด้านหลัง หนึ่งหลักค่ะ พอสองคอคล้องจากด้านหลังหนึ่งหลักค่ะหลักถัดไป พอสองคอคล้องจากด้านหน้าค่ะ หนึ่งหลัก ที่หลักถัดไป พอสองคอคล้องจากด้านหน้าค่ะ ที่หลักถัดไปนะคะหนึ่งหลักค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะแถวที่สิบเก้านะคะ แถวที่สิบเก้านะคะเราจะพอสองคอคล้องจากด้านหน้าสองหลักคือหลักที่หนึ่งกับหลักที่สองแล้วก็สลับด้วยพอสองคอคล้องจากด้านหลังสองหลักคือหลักที่สี่กับหลักที่ห้าพอหลักที่หกกับหลักที่เจ็ดเราก็จะพอสองคอนะคะคล้องจากด้านหน้านะคะพอหลักถัดไปนะคะหลักที่เจ็ดแปดนะคะเราจะจะคล้องจากด้านหลังนะคะพอสองคอคล้องจากด้านหลังนะคะเราจะสลับกันไปแบบนี้นะคะคล้องจากด้านหน้าสองหลักนะคะแล้วก็คล้องจากด้านหลังสองหลักนะคะจนครบแถวนะคะแถวที่สิบเก้านะคะจนมาถึงหลักนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อแถวที่ยี่สิบกันนะคะ ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่ อ๋อ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า แถวที่สิบเก้านะคะ แถวที่สิบเก้านะคะ เราเสร็จแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสองหลักอยู่ด้านหลังนะคะ เราก็จะเชื่อมต่อโดยการควักธรรมดานะคะ กับหลักที่เป็นหลักโซ่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าของใครเหลือหนึ่งนะคะ ให้นับหลักโซ่เป็น เป็น เป็นหลักคู่นะคะ หลักคู่กับตัวนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใคร เหมือนเราคือ ได้พอดีเป๊ะแบบนี้หลักโซ่จะไม่เกี่ยวนะคะ มันจะสามารถหายไปได้หนึ่งหลักนะคะ บางทีถ้าเราพลาดไปนิดนึง ค่ะ ต่อไปนะคะ แถวที่ยี่สิบนะคะ สิบ เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ต่อไปแถวที่ยี่สิบค่ะ แถวที่ยี่สิบเราจะเริ่มต้นที่โซ่ห้าค่ะ สอง สาม สี่ ห้าค่ะ พอสองคอค่ะ บนหลักที่หนึ่งคล้องจากด้านหน้าค่ะ หนึ่งหลัก พอสองคอค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ หนึ่งหลักค่ะ เราจะพอสองคอคล้องจากด้านหน้าสองหลักนะคะ แล้วก็พอสองคอคล้องจากด้านหลังนะคะ สองหลัก ตามแถวที่สิบเก้าเลยนะคะ เราจะถักตามแถวที่สิบเก้าเลยนะคะ ถ้าคล้องจากด้านหน้าเราจะคล้องจากด้านหน้า ถ้าคล้องจากด้านหลังเราจะคล้องจากด้านหลังนะคะ ก็เท่ากับว่าพอสองคอคล้องจากด้านหน้านะคะ สองหลัก แล้วก็คล้องจากด้านหลังสองหลักนะคะ สลับกันไปนะคะ ตามแถวที่สิบเก้านะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือแถวที่ยี่สิบนะคะ เราถักแบบนี้วนไปจนมาถึงหลักนี้นะคะ เราก็จะเชื่อมต่อนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นแถวที่ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองนะคะ แถวที่ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสอง เราก็จะถักเหมือนกับแถวที่สิบ เก้ากับยี่สิบเนี่ยนะคะ ก็คือพอสองคอคล้องด้านหน้าสองหลัก แล้วก็คล้องด้านหลังสองหลักสลับกันไปเลยนะคะ จนครบแถวนะคะ ก็คือจากนี้ไปนะคะ เราจะถักแถวที่ยี่สิบแบบนี้ แล้วก็แถวที่ยี่สิบเอ็ดกับแถวที่ยี่สิบสอง เราก็ถักแบบนี้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบนะคะ แถวที่ยี่สิบสามกันนะคะ สำหรับตอนนี้ก็ วนไปเลยนะคะ แถวที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะ ถักเหมือนกันวนไป แล้วเดี๋ยวเรามาจบที่แถวยี่สิบสามกันค่ะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่ยี่สิบสาม แถวที่ยี่สิบสองนะคะ เรามาถึงหลักสุดท้ายของแถวที่ยี่สิบสองตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ได้แบบนี้นะคะ เป็นคู่คู่คู่มานะคะ อันนี้คือเป็นขอบหมวกนะคะ อันนี้เป็นลายหมวก ลายหมวกจะเป็นลายเอียง ลายนี้ ขอหมวกจะเป็นลายตรงค่ะ <laughs> เสร็จแล้ว คนละลายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ควักธรรมดาค่ะ เชื่อมต่อ เชื่อมต่อแถวที่ยี่สิบสองนะคะ ควักธรรมดามานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ เอ่อ เริ่มต้นแถวที่ยี่สิบสามนะคะ ควักธรรมดาบนหลักที่หนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ ควักธรรมดาบนหลักที่สองค่ะ ควักธรรมดาบนหลักที่สาม ควักธรรมดาบนหลักที่สี่ค่ะ ควักธรรมดาบนหลักที่ห้า เราจะควักธรรมดาบนหลักทุกหลักนะคะ วนไปนะคะ จนครบรอบแถวนะคะ แถวที่ยี่สิบสามนะคะ จะมาถึงหลักนี้นะคะ หลักสุดท้าย แล้วเราจะมาเชื่อมต่อ แล้วก็จบแถวที่ยี่สิบสาม แล้วก็เสร็จหมวกใบนี้กันที่ตรงนี้นะคะ สำหรับแถวที่ยี่สิบสามนะคะ ควักธรรมดาไปทุก ทุกหลักเลยนะคะ วนไปเลยนะคะ จนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันอีกทีหนึ่งค่ะ ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาถึงจุดสุดท้ายนะคะ จุดสุดท้ายของหมวก เอ อาร์ เอช ห้า นะคะ ลายนี้ เรามาถึงจุดสุดท้ายช่วงนี้ช่วงขอบนะคะ เราควักธรรมดามานะคะ ทั้งหมดนะคะ ของแถวที่ยี่สิบสามนะคะ ทุกหลักแล้วนะคะ อันนี้เรามาถึงหลักแรกนะคะ ที่เป็นหลักโซ่นะคะ เราก็จะ ควักธรรมดาที่หลักสุดท้ายนะคะ ควักไหมมานะคะ แล้วเราก็จะลอดผ่านมาเลยค่ะ ตรงนี้ ฟึบ ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดไหมค่ะ ตัดไหมนะคะ ตัดไหมเสร็จแล้วเราก็จะดึงไหม ควักไหมนะคะ ลอดผ่านห่วงนี้มาเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะควักไหมมาตาม หลักนะคะ หลักถัดมานี่นะคะ ควักสลับกันไปสลับกันมานะคะ ด้านนี้เสร็จก็มาควักด้านนี้ เสร็จก็มาควักด้านนี้นะคะ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเรามาตรงนี้ไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดไหมเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ ลายนี้ ได้แบบนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ลายนี้นะคะ เอ อาร์ เอช ห้า นะคะ ก็เสร็จ ทั้งหมดแล้วนะคะ อันนี้คือคลิปที่สองของของแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นลาย เราจะมีอีกหนึ่งลายนะคะ เป็นลายนี้ นี่ค่ะ เป็นลายนี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ แบบต่อไปนะคะ เราจะ เราจะมาถักลายนี้กันค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากได้ไหมพรมนะคะ ตามที่เราตามที่เราใช้นะคะ ก็ด้านล่างคลิปนี้นะคะ คลิกลิงก์ได้เลยค่ะ แล้วก็อุปกรณ์บางอย่างก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็คลิกได้เลยค่ะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ